ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่อง Just Jay กับเกม Black Clover ซอวิสัทคลินิกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะก็พามาดูหน้าตัวละครนะคะ เพราะว่าอีกไม่กี่วันเนาะ หรือเปล่า ก็อีกประมาณนึงนะคะ เดี๋ยวโนเอลวาคารีจะเข้าแล้วนะคะ ก็เลยมานั่งดูคอลเลกชันโนเอลนะคะของตัวเอง <laughs> เวอร์ปะ ไอเราก็เก็บทุกคอลเลกชันเลยเนี่ย อะไรนะมีโนเอลใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาบังเอิญก็ไม่บังเอิญเท่าไหร่นะคะก็ถ่าย Twitter นะคะแล้วก็ไปเจอแบบว่าเขา repost เหมือนเป็นโมเดลนะคะเป็น leak เนาะซึ่งคิดว่าทุกคนน่าจะสนใจเหมือนกันนะคะสำหรับ leak มีทั้งโมเดลของโนเอลเนาะแล้วก็มีทั้งโมเดลของตัวละครอื่นๆ ที่กำลังจะเข้าเว้ยทุกคนเอ้ย spoil ไปเนี่ยแต่จริงๆน่าจะ spoil ตั้งแต่ปกคลิปแล้วนะคะว่าจะมีตัวอะไรเข้าบ้างเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้พามาแบบ ชิลๆเนาะนั่งคุยกันแล้วก็นั่งดู leak เล่นๆเรื่อยๆนะคะ ซึ่ง leak เนี่ยเดี๋ยวเจทิ้งให้ในใต้ description เหมือนเดิม ใครอยากเข้าไปดู ใครอยากเข้าไปส่องอะไรเงี้ยก็คลิกใต้ลิงก์ description ได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าทุกคนอยากรู้แล้วนะว่าวันนี้เนี่ยจะมีตัวอะไรบ้างนะคะ ที่มี leak หลุดออกมาแล้วนะคะ กดไลค์คนละ1ไลค์นะคะ แล้วก็ไปดูกันเลย Richman Shop โนหนึ่งเรื่องการเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้กับเกม Black Clover Mobile เติมง่ายในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ เติมก่อนค่อยจ่ายก็ได้นะเพราะมีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายเติมในเว็บก็ได้เติมในไลน์ก็ดี เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ 24 ชั่วโมงพร้อมแล้วต้อง Richman Shop มาทุกคนเปิดมาขนาดนี้นะ ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าตัวอะไรนั่นเองนะก็จริงๆโดโรธีเนี่ยเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เจเคย spoil ไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็เคยมี spoil หลุดมาตั้งแต่เขายังไม่เลิกขุด leak นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโดโรธี SSR ตัวนี้เนาะซึ่งมันก็อยู่ในช่วงบทประมาณนี้แหละที่เขาน้องเขาจะมีบทใช่ไหมคือช่วงที่มันสู้กับเอลฟ์สู้กับอะไรพวกนี้นะโดโรธีก็จะเริ่มมีบทเข้ามานะคะก็พามาดู โมเดลน้องเล็กๆน้อยๆเนาะอ่ะก็จะเป็นในส่วนนี้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ ตัว costume ที่หลุดออกมาด้วยนะ จะเป็นเซตประมาณนี้เนาะ แล้วก็ โนเอลทุกคนรู้อยู่แหละskill ประมาณนี้นะ3 skill เนาะ แล้วก็รูปประมาณนี้ใช่ไหม แล้วมันมีอันนี้ไว้ทุกคน SSR ฟินลัน เอ้ย ตัวนี้ไม่รู้นี่นา ในที่สุด SSR นะคะพ่อหนุ่มนะคะหัวเขียวนะฮะหลังจากช่วง ก่อนหน้านี้เขายังไม่ทันย้อมผมใช่ไหมหลังจากช่วงที่เข้าสู่ story นะคะที่มีแบบว่าพวกเอลพวกอะไรเงี้ยฟินลันเขาไปย้อมผมมานะคะปลายผมเขาจะเป็นสีเขียวนะถ้าใครได้ดูแบบว่าในส่วนของอนิเมะเนาะก็จะเห็นว่าเขาไปย้อมผมนะคะแบบปัดเป๋แล้วทำสีเขียวนะเพื่อที่จะล่อสาวนะคะก็จะมีในส่วนของ SSR ฟินลันนะเข้ามาเนาะ เป็น skill ของเขามา spoil เล็กๆน้อยๆนะเดี๋ยวพาไปดูโมเดลด้วยนะ และอีกตัวหนึ่งวานิซ่าทุกคนวานิซ่าร่างใหม่นะคะเอ้ยมายังไงเอ่ยไม่เคยรู้นะอันนี้คืออันนี้ไม่ชัวร์นะว่า skill จะเป็นยังไงใช่ตอนที่เขาสู้กับลักหรือเปล่าลักที่เป็นร่างภูตนะไม่รู้นะใครยังไม่ได้ดูก็ขออนุญาต spoil ด้วยนะแต่ว่าขอ spoil นิดเดียวพอนะคะแค่บอกว่าสู้กันกับลักเฉยๆเนาะ โซล่าด้วยนะคะโซล่าคือ skill มาโคตรเท่เลยนะดูอักษรเขาเนี่ยน่าจะเป็นกับดักเหมือนเดิมนะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เหมาะเจาะมากๆนะคะที่จะมีตัวละครใหม่เข้ามาเยอะแยะ พร้อมกับตอนที่เรามีธาตุแสงมืดนะคะฮาร์โมนีใช่ไหมกับเคออสนะคะพอดีพอดีเลยนะตัวละครใหม่เยอะขนาดนี้นะ นี่แล้วก็มันจะมี costume โนเอลหลุดออกมาด้วยนะคะอันนี้เป็น costume น้องมิโมเนาะอ่ะอันนี้คือเป็น leak ที่หลุดออกมาเดี๋ยวให้เพื่อนๆทิ้งลิงก์ไว้ให้ไปดูกันเนาะก็จะมีในส่วนของเหรียญ one year เนาะมีกรอบใหม่นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นแพ็ค skill page เนาะของน้องตัววาคิลี่เนาะซึ่งก็น่าจะ แยกตู้หรือเปล่าแล้วก็ถ้าไม่ได้ก็คงต้องมาซื้อในร้านค้าอาจจะเป็นประมาณนั้นแล้วก็มีแพ็ค one year ให้ด้วยนะแล้วก็มี game mode ใหม่นะอาจจะเป็นในส่วนของ PVP หรือเปล่าเนาะอ่ะแล้วก็ยังไม่พอนะเพื่อนๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยเคยเห็นแล้วไอ้นี่เคยเห็นแล้วมีอะไรนอกจากนี้มาพูดไหมมีเหมือนกัน <laughs> จะเป็นในส่วนของนี่เลย Twitter นะคะก็อันนี้คือเพิ่งเจอวันนี้เลยคือถ่ายๆไปเนาะแล้วก็บังเอิญเห็นนะคะในส่วนของ Twitter คุณ BC4U นะคะก็ ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิม อันนี้เขาเป็นช่องที่ เพิ่งสร้างเมื่อ ช่วงที่ผ่านมาเนาะ April ที่ผ่านมานะคะก็ข้อมูลไม่ได้เยอะอะไรนะแต่บังเอิญ มันมี leak โมเดลหลุดออกมาได้ยังไงเนี่ย มันมาจากไหนเนี่ยนะฮะ leak โมเดลน้องคนนี้ทุกคน คนที่ ตัวที่หลายๆคนถามหาว่าจะมีไหมซึ่งน้องมีบทบาทในช่วงพูดอยู่ที่พูดเหมือนกันนะเอ้ยไม่ใช่พูด เอลเหมือนกันนะช่วงเอลน้องก็จะมีบทบาทสำคัญโผล่ออกมานะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยเป็น คนรับใช้คนสนิทของลูมิแอร์นะคะแล้วน้องก็มีหน้าที่สำคัญในการช่วยปลดปล่อยนะฮะบางอย่างไม่บอกเผื่อยังไม่ได้ดูก็คือเนโร่นั่นเองนะ ซึ่ง มันมี leak โมเดลหลุดออกมา แต่ว่าในดิสยังไม่มีนะอันนี้คือไม่รู้เขาไปขุดมาอะไรยังไงนะแต่ว่ามันหลุดออกมาแล้วซึ่งแสดงว่า ก็มีโอกาสที่จะเข้ามา เร็วๆนี้เหมือนกันมีคน spoil มาว่าภายใน1เดือนเอ้ยมันจะเวอร์เกินมันก็เร็วเกินใช่ไหมอาจจะ 1-2 เดือนประมาณนี้สำหรับเนโร่เนาะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หลายคนรอคอยเนาะและนอกจากนั้นนะคะเขายังมี หลุดไม่ใช่หลุด ก็หลุดแหละมันคือ leak มันคือ costume ของยูโนร่างภูตนะคะที่ใส่เป็นชุด Royal Knight นะคะซึ่งเฮ้ยมัน ปกติตัว limited เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีชุดแยกเท่าไหร่เนาะอย่างแอสตาเนี่ยก็มีแค่ชุดเดียวเมเลก็เพิ่งมีชุดเดียวอันนี้อาจจะเป็น เร็วๆนี้ที่เตรียมอัปเดตเข้ามานะคะก็จะเป็น Royal Knight นั่นเองนะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าตัวละครซีซั่นเนี่ยไม่ใช่ตัวละครเนื้อเรื่องนะ ตัวละครซีซั่นเนี่ย เขานะคะจะเอาโมเดลพวกนี้มาจากปกนะคะที่คุณทาปตะเขาวาดเนาะ ก็จะเป็นในส่วนของปกที่เขาเรียกอะไรเป็น popularity ในช่วงซีซั่นนั้นๆที่เขาวาดออกมาว่าแบบคนโหวตตัวไหนนะ ซึ่งปกนี้น่าสนใจมากนะฮะ โดยเฉพาะในส่วนของโนเอลและมิโมซานะคะ น่าสนใจจริงๆนะโนเอลและมิโมซา รวมถึงน้องนี่ด้วยนะฮะ น้องนกนะคะ ข้างหลังนี้ก็น่าสนใจเช่นกัน แต่สองตัวนี้น่าสนใจกว่า ถ้าเขาเข้ามานี่ก็ว้าวนะ แต่ตัวที่เอาเข้ามาจริงๆ ที่มีโมเดลหลุดออกมาแล้วนะไม่ใช่2ตัวนี้นะ อันนี้โดโรธีให้ดูโมเดลก่อนเล่นๆนะขำๆ นี่นะโดโรธี costume อันนี้ก็ไปตรงกับตรง Discord พอดีนะ ที่ทาง Discord ขุดเนาะกับ Twitter ขุดเนี่ยก็เหมือนกันพอดีเลยเป็นชุดประมาณนี้เนี่ย ก็มีมูลนะ ถือว่ามีมูลนะ เอ้ย อันนี้เป็นในส่วนของ ฟินลันเนาะกลับมานะคะ นี่ แต่สิ่งที่น่าสนใจคืออะไร คืออันนี้ไม่ใช่ แต่อันนี้ให้ดูก่อนว่าเป็น costume เนาะในส่วนของอัสตาแล้วก็โกดนะฮะ เท่ดี อันนี้ก็ costume เหมือนกันเนาะเฟอร์เกอร์นะคะกับยามินะ โอ้โห ชุดขาวหล่อมากนะฮะพลาดไม่ได้ที่จะต้องมีที่น่าสนใจคือ 2 ตัวนี้ทุกคนนี่คือ ตัวละครใหม่นะคะ New Special Unit League Black Clover 2 ตัวนี้ เป็นตัวใหม่นะคะที่ skill หลุดอยู่ใน Discord ทุกคน skill ที่ทุกคนเห็นก่อนหน้าในช่วงต้นนะ มันคือ skill ของ 2 ตัวนี้ นี่คือโซระนะในชุด เจไม่แน่ใจว่ามันต้องพูดว่าชุดยังไง ชุดดำอ่ะ คือมันเป็นปกอีกปกหนึ่งนะคะ ที่คุณทาปตะเขาวาดไว้เหมือนกันเนาะ จะเป็นในส่วนของวานิซ่านะ ยิงปืนปิ้วปิ้วนะ เอ้ย มีความเท่นะ และโซระเนี่ยเพิ่งมีร่างเดียว และนี่คือร่างที่อาจจะเข้ามาภายใน1เดือนนี้ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า ไม่รู้นะ แต่ว่าเขาเดาๆกันมาว่าประมาณ1เดือน เพราะว่ามันเป็นช่วงในช่วง one year anniversary เนาะ first year anniversary พอดี อันนี้เป็น costume นะที่ตรงกับใน leak ที่เขาขุดพอดีเนาะ ก็จะเป็นในส่วนของโนเอลนะคะ กับมิโมซ่านะ เป็นชุดแบบว่าเขาเรียกอะไรเชียร์ลีดเดอร์อะ แล้วก็นี่วาคารีทุกคนโคตรเท่นะคะ เป็น black suit นะ costume black นะ น้องโนเอลเนี่ยหัวแบบนี้นี่ใช่แน่นอนชุดวาคารีชัวร์หัวแบบนี้ อันนี้เป็นชุด maid นะน่ารักดี แล้วก็เป็นชุดนักบินอวกาศ คอลเลกชันนี้คือมีทุกตัวจริงๆนะไอชุดนักบินเนี่ยไม่รู้มาจากไหน อ่ะมันคือปกไหนมันคือปกนี้นี่ทุกคนที่จะบอกมันคือปกนี้นะคะ ที่เขาวาดออกมาเนาะ ก็จะมีนี่อันนี้ชื่ออะไรนักใช่ไหมโอจะอยากให้มีตัวนี้มากนะฮะ crazy นะฮะ ก็มีค่อนข้างหลายตัวเนาะแต่ตัวที่เขาเลือกหยิบขึ้นมาทำโมเดลนะที่ leak โมเดลออกมาก็คือวานิซ่ากับโซรานะ เราอาจจะได้เห็น 2 ตัวนี้ภายใน 1 เดือนนี้หรือเปล่านะ ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยน่าจะมาเร็วกว่าน้องนกนะ เออ น่าจะมาเร็วกว่าเนโร่เนาะ อันนี้ก็เป็น costume นะไม่มีอะไรเป็น costume leak ซึ่งตัวนี้ทุกคน มันไม่เคยมีในเกม น้องเกรนะฮะ โอ้โห อย่าบอกว่าเราจะได้เห็นน้องเกรเร็วๆนี้หรือเปล่าเนาะ ก็น่ารักนะ น่ารัก ชุดเซเลอร์มูนหรือเปล่าไม่รู้ เป็นชุดไอดอลนะเขาบอกเป็นชุดไอดอลนี่ก็น่ารักนะ เอ้ยนี่ก็น่ารักชัมมี่สีเหลืองนะ อันนี้วาเนซ่าชุดนี้จริงๆทำไมเจรู้สึกว่ามันมีในเกมอยู่แล้วนะ เหมือนเห็นอยู่แล้วชุดนี้ เออ เป็นชุดที่เซ็กซี่มากนะ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับ leak เนาะ ก็รวมๆแล้วก็มีหลายตัวเลยนะที่หลุดออกมานะคะ ที่มีโอกาสจะใกล้เข้ามาเนาะ เจวาเนซ่าเนาะ โซระ ฟินลัน เนโร่ อะไรอีก เออ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ costume เนี่ยหลุดยับยับเลยนะคะ เออ ตั้งใจทำงานกันดีมากเลยสำหรับการทีมงานขุด leak เนาะ เออ ก็ค่อนข้างดีนะ ปกติไม่เคยเห็น leak โมเดลหลุดออกมาแบบนี้เนาะ อันนี้คือหลุดมาเป็นโมเดลก็ตกใจเหมือนกัน <laughs> คือไม่คิดว่าจะได้เห็นภาพอะไรแบบนี้นะ สุดยอดแล้วเนาะ และน้องเกนะที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นที่ไหนนะ ก็ดันได้เห็นที่นี่นะ เออ ถือว่าแบบ เอ้ย หรือว่าน้องเกจะเอาเข้ามานะ ก็ต้องรอดูในอนาคตเนาะว่าจะเข้ามาช่วงไหนนั่นเองนะ เออ คาดหวังนะกับการเห็นน้องเกรใส่ชุดนี้ <laughs> อ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับ leak วันนี้เนาะก็หลุดค่อนข้างหลายตัวนะคะ แต่ว่าให้ดูเป็นพอแบบว่าขำขันพอบันเทิงพอนะ ไม่ต้องจริงจังซีเรียสนะคะ เพราะว่ามันก็อาจจะมีข้อมูลที่ผิดพลาดได้เนาะหรือว่ามันอาจจะไม่ได้มาภายใน 1 เดือน หรือมันอาจจะมาภายใน 1 เดือน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ดูเป็นความบันเทิงก็พอคลิปนี้สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะแล้วเจอกันใหม่ไม่ไม่ จ้า อาย